สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์Next Gen Ranger รุ่น Cab XLS นะครับมารีวิวลูกค้าชมกันครับราคาขายนะอยู่ที่ 794,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะครับเดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ จัดชุดแต่งชุดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวพาชมครับว่า มีอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันนะครับ มาดูกันนะครับว่าฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับ บอยใส่นะครับสกู๊ปนะครับตัวนี้จะเป็นทรงฟิตนะแต่โลโก้นะครับลูกค้าเลือกเป็น ตัวกระทิงนะครับสีแดงนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถ request สีได้ด้วยนะครับ สกู๊ปเนี่ยทำเป็นสีเดียวรถครับคือสีน้ำเงินตัดกับสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวของด้านหน้าเองนะครับตัวกระจังนะครับกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับก็ทำเป็นอักษรสีดำ ตัดขอบน้ำเงินนะครับแล้วก็มีไฟ LED 3 จุดสีแดงแบบนี้นะครับ ตัวไฟเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะแจ้งนะครับได้ว่าจะต่อหรือไม่ต่อนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกแบบต่อนะ XLS นะครับก็จะมี ในส่วนของไฟนะครับวิ่งกลางวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟ LED deflector ด้วยนะครับตัวไฟหน้าเองนะครับเราก็ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะครับ เขียนคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดในส่วนของ กันชนเนี่ยตัว XLS นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเนี่ย จะมีกรอบนะครับสีโครเมียมนะครับตัวไฟตัดหมอกนั้นเวลาลูกค้านะครับหมุนพวงมาลัยนะครับก็จะติดตาม เวลาเราหมุนนะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย จะติดนะครับคู่นะครับแล้วก็จะมีหูลากให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับหูลากนะครับติดมาให้เลยนะครับ ตัวรถนะครับไฟหน้าเองก็จะเป็นไฟหน้าเปิดปิดออโต้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้ใส่คิ้วล้อนะครับ แบบ 6 นิ้วมีหมุดนะครับตัวหมุดเนี่ยต้องบอกว่า บอยไม่ได้ทำการเจาะรถลูกค้าแต่อย่างใดนะครับเป็นหมุดหล่อขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวคิ้วเนี่ย เรายึดด้วย 3M นะครับแล้วก็จะมี จุดยึดเดิมนะครับใช้พุกเดิมนะทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้อแม็กเรา เป็นใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ16นะครับ ใส่ เป็นแม็กลาย มาเวลนะครับสีแดงนะครับแล้วก็ใส่ ยาง all terrain นะครับ ซีรีส์นะครับอยู่ที่ 265 60 นะครับ R16 นะครับ ก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่ารุ่นยอดนิยมแม็กยอดนิยมของ Ranger เรานะครับ ด้านข้างนะครับ พิเศษนะครับ ลูกค้าเลือกสติกเกอร์นะครับ เป็นลายเสือนะ เสือนี่จะมี 2 ฝั่งใช่ไหมฮะ เราติด 2 ฝั่งลูกค้า request นะครับ สีได้นะครับ อันนี้ลูกค้าฝั่งนี้จะเป็นสีขาว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีชื่อลูกค้าด้วยนะครับ ด้านบนเองนะครับบอยทำการติดในส่วนของราวหลังคา นะครับให้นะครับ ตัวนี้เป็นราวหลังคาแบบหลอกนะ เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวนี้จะบรรทุกของมาได้นะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของเบ้ากันรอยมือเปิดแบบนี้นะครับ ด้านท้ายเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ roll bar เหล็กแขนยาว Outlander นะครับ แล้วก็ ตัวของครอบฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วมีครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของเรา แล้วก็สติกเกอร์ คำว่า Ranger นะครับ สีแดงนะครับ แบบนี้ ตัวด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ รุ่น GT นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่า สวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้ากำลังมองหา รถยนต์แคปเกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยก็มี Airbag ABS ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับ หรือว่า add ID Line บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ